ใครกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ถ้าไม่อย่างนั้น ฉันจะถือปืนไปยิง
สวัสดีครับ วันนี้คุณมาอยู่ในเกม Lost in Blue นะฮะ ผม ได้โหลดมานะฮะ แล้วก็เดี๋ยวลองเล่นดู เดี๋ยวมารับชมกันนะฮะว่า ว่ามันจะเป็นยังไงนะ โอเค ไปเลย
นี้เรามาต่อเนื่องนะฮะทุกคน
ครับทุกคน
เอ่อ อันนี้มันเป็นอะไร มะพร้าวเก็บไว้
มะพร้าว แล้วก็
เอ๊ะ ผู้หญิงนี้เราพ้นตัวได้
ขึ้นตัว
โอเค
เดินไปด้านหน้า เฮ้ย
ผ่านไปแล้วหนึ่งด่าน
เราพบซอมบี้
โอ้ แล้วทุกคนกลายเป็นซอมบี้แล้ว แล้วเราโอ้โห
เฮ้ย ซอมบี้
แล้วแบบเยอะมากทุกคน
การมัน
แล้วนี่ผมแบบคนเดียวที่ผมจะต้องจัดการมันเนี่ย โอ้ ผมต้องวิ่งก่อนไหมเนี่ย <laughs> ผมต้องวิ่งก่อนแล้วนะเรื่องนี้
จุกครับจุก
มา มาทีละคน อ๋อ ไอ้ซอมบี้มา
ทุกคนกับจุก
มา ไอ้ซอมบี้ มา มา
ต้องจุกครับทุกคน
มา ไอ้ซอมบี้มา
ผมมาครับ
แล้วก็มาไอ้ซอมบี้ตายหมดฮะ
โอ้ผมมา
เก็บของ
เหลืออีก เหลือเหลือเหลือ
ยังมีอีกวะ ยังมีอีก
แบด
เออมาเข้ามาดิ
บ บแบนเดซี
เข้าเข้ามาเข้ามา
ผมมาดิ
เย้
ตีตี
เข้ามา เข้ามา เข้ามา
ตีสิตี
โอ้ ย ทีเดียว นึกว่าสอง
จุกเออ
โอ้ย โอ้ย เกือบโดนครับ เกือบโดน เฮ้ย ไม้พายหาย
บอสบอสครับทุกคนบอส
ไม่ ไม้พายหาย วิ่งก่อนครับ
บอสกับบอสบอส
วิ่งก่อน วิ่งก่อน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อื อมันบอสครับทุกคน
เอาดิ
เย้
โอ้โห
เราฆ่าได้แล้ว
ได้แต้มเพียบเลย โอ้ เฮ้ย
คือใคร
มีคนมาช่วยเราครับตอนนี้ โอ้ย เป็นผู้หญิงด้ว้ย
โอ
สาวสวย หวัดดี
สาวสวยหวัดดี
โอ้ย เป็นสาวสวย แล้วขวานไปไหนแล้ววะ
เอาขวาน
อยากได้ขวานมากเลย
เอาขวานอยู่ไหน
เสียดายมาก
ขวาน
โอ้ สวัสดี แม่สาวน้อย
สวัสดี
ไฮ
Hello.
ว่าไงคุณโง่
มีผู้รอดชีวิตคนอื่นไหม เธอมองคุณด้วยความสงสัย โอเค ไป อ่ะ โอเค ผมต้องตามเขาไป
เกาะซอมบี้นี่หว่า
มีมะพร้าวด้วยเดี๋ยวเขาหยิบหยิบหยิบ
รีบๆไปนะครับ
หยิบมะพร้าวก่อน
รีบๆหยิบหยิบก่อน
ใจเย็น
ไปไป
ไฮ
สวัสดี
Here.
อืม โอเค ได้ หึ หยิบเลื่อยไฟฟ้าเหรอ
เก็บเลื่อยไฟฟ้าโอเค
โอเค ไม่มีปัญหา โอเค ผมไปหยิบเลื่อยไฟฟ้า
ไปไปไปก่อน หยิบเย
โอเคได้มาแล้ว
้ ได้อ่ะ อ่ะอ่ะ
โอ้ย มันมีพวกซอมบี้อีกฮะ ผมจะต้องจัดการมัน
อ่ะ
โอ้ย
อ้าว
โคตรแรงเลยฮะ โคตรแรงเลย
อ้าวใหม่
มาดี ก็มาดีครับ เฮ้ย โอ้โห ทีนี้เยอะเลย โอ้โห ทีนี้เยอะเลย โอ้ย ทีนี้เยอะเลย
คุณผู้ชมครับ
โอ้โหทีนี้เยอะเยอะเลย
ฆ่ามันรีบฆ่ามัน
โอ้ย ได้ฮะ โอเค ทีนี้ก็หยิบศพมัน เคลมศพมัน
คุณ
โอ้ย
คุณผู้ชมครับ
โอ้โห ตื่นเต้นมากเลยครับ
เราฆ่าซอมบี้
โอเค
ได้แล้วครับทุกคน
ต้องตามผู้หญิงนี้ไป
ได้
ให้
ไปหยิบก่อน
อ้อ
รีบไปหยิบ ไปหยิบของ
โอเค ไปหยิบของก่อนอยู่ตรงนี้
เยี่ยอุ้ยของดี
อ่ะ
เจอของดี
ดูดิครับ
เก็บเลย
เป็นสว่าน
ดูกล่อง
อ่ะ
ที่สว่าน
บอกให้มาทางนี้
ไปไปไป
โอ้ มันมีสายไฟ
อ๋อ
เส้นสายไฟ
ใช้
ผมจะต้องซ่อมมัน
ตัด ตัด
มาเป็นรั่ว
ซ่อมซ่อมซ่อม
หนามไฟฟ้า
อ๋อฐาน
โอ้ย
เด็ด
อันนี้ก็คือตัวป้องกันซอมบี้ เฮ้ย มีรถด้วยทุกคน อุ้ย
เออ
เลเวลปลดล็อกนะฮะ โอ้ขึ้นหกเลเวลแล้ว
เออ เออ
โอเคผมต้องไปที่เธอ
เรา
โอเค
เรา เรา
เธอกำลังซ่อมไฟฟ้านะฮะ อ่า โอเคครับผม
เราได้ฐาน
อ่า โอเค
ฐานแล้วทุกคน
โอเค
ไปเดิน
อุ้ยได้ปืนทุกคน
เก็บปืน เก็บปืนเก็บ
ผมได้ปืนแล้วนะฮะ
ขโมยน้อย
เฮ้ย ซอมบี้ ซอมบี้เอาดิ
ทำ
เอาดิซอมบี้
ก็มาดิครับ
ตรงนี้มันยังแบบ
อ๋อ
ผมต้องแบบ ผมต้องแบบ อ่า คอย cover เธอนะฮะ ตอนนี้เพราะว่าเธอกำลังซ่อม อ่า รั้วไฟฟ้าอยู่นะครับ ผมจะต้องช่วยเธอ จัดการไอ้พวกนี้โอ้ย
แปด แปดสิบเอ็ดนัดนัด
โอ้ย
แปดสิบเอ็ดนัด
มาดิครับ ก็ เฮ้ย
เจ็ดสิบสามเจ็ดสิบเอ็ด
โอ้ยโอ้ ย
นัด
ก็มาดิครับ
ยิง เออยิง
แล้วก็โอ้ย
ยิงสิ
รอดไปอุ้ย
อุ้ยบอส
อันนี้น่าจะเป็นตัวหัวหน้าหรือเปล่าเนี่ย
บอส บอสมันคือบอส
อ๋อ มันมาแล้วใช่
นี่
มันเป็นหัวหน้านะ คือบอส
มัน เจ็บบอส
โอ้ย
บอส บอสโหดมาก
โอ้ ย
นี่ไงเห็นเลือดบอส
ตัวหัวหน้ามันเจ็บกี่นัดเนี่ย เออ
เลือดบอส
ไอ้ตรงสีแดงนี่จะเป็นรังสีของหัวหน้ามันนะฮะ ผมจะต้อง อุ้ย โอ้โห เฮ้ย เสื้อผมหายไปฮะ เฮ้ย ทำยังไงดี เฮ้ย อีกนิดเดียวอีกลูกเดียว
การโจมตี การโจมตี
ได้แล้วฮะ ได้แล้ว
เย่ ฆ่าบอสได้แล้ว
โอ้ รอดไป
ทำไฟฟ้าเสร็จแล้ว
เฮ้ย แล้ว
ผมมาครับ
มา
กลัว
แต่โชคดีฮะ รั้วไฟฟ้านะฮะ เธอทำได้สำเร็จ โอ้
โอเค
รอดไป
เก็บเก็บ
ทีนี้ผมจะต้องเก็บ
ลักเล็กขโมยน้อยเก็บ
ใช่ เก็บของให้มันให้หมด ใช่ไอ้พวกซอมบี้
ขโมย ใส่เผือก
อืม เก็บให้หมดฮะ
ใส่ใส่เก็บ
เก็บไปให้หมดมีอะไรก็เก็บ
นี่เก็บเก็บ
เก็บเก็บไป
นี่ไม้ เก็บไอ้นี่ด้วย
เฮ้ย
ข้าม
เฮ้ย โอ้โห
มา
มาแบบตกใจมาก โอเค
ว้ามาเลยแบบว้ามาเลย
มาแบบตัวเดียว
มันว้ามาเลย
ไม้ก็เก็บไป อันนี้มันต้นอะไรครับ
เพราะ
มันบอกให้เก็บได้
เดี๋ยวก่อนนะ
ผมก็เก็บ
เดี๋ยวก่อนนะอ๋อกล้วย
เก็บให้หมด
มันคือกล้วย
โอ้ย
คือก้อนหินเก็บไม้
นี่ก็เก็บให้หมด
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เมื่อกี้
ยา
นี่ นี่ กล้วยแล้วกล้วย
นี่ก็เก็บให้หมดนะครับ โอเค ผมบาดเจ็บหรือเปล่า ผมจะต้องรักษาตัวเองนิดนึง
แบนเดด
โอเค ดูในกระเป๋าหน่อยฮะ
โอ้
โอ้โห เยอะมาก มีกล้วยด้วยผมกินกล้วยก่อนแล้วกัน
กินกล้วย
กินกล้วย โอ้โห ตอนนี้กระเพาะเจ็ดสิบนะครับ
มีกล้าม
มีความเหนื่อยด้วย อันนี้น้ำอะไรนะ เอากินแล้วกัน
น้ำแดง อ๋อ
โอ้
น้ำเลือด
โอเค ได้อยู่
น้ำเลือด
น้ำเลือดบ้าเลย
อ๋อน้ำแดง
น้ำสตรอเบอรี่
อ๋อสตรอเบอรี่
เออ
นี่
โอเค
แต่ก่อนนะสารนะ
เอ๊ะ เอ๊ะ ตรงประตูนี้มันทำขัดปิดยังไง หรือว่าเขาไม่ปิด แค่ป้องกันเอาไว้
นั่นมันสารนะ
โอเค เดี๋ยวจะให้ผมทำอะไรต่อ
สารนะ
โอ้ เยอะแยะเลยพักผ่อน โอเค
นี่
ตอนนี้ผมก็ต้อง
นี่
นอนก่อนแล้วครับคืนนี้
นี่อื
โอเคตื่นเช้ามา
ม สารนั่นแหละเมื่อกี้
Here.
เนี่ยสารนะ เนี่ยสารใช่ไหม
แน่นอนตื่นแล้ว โอ้ย
สารใช่ไหมนั่นน่ะ สารใช่ไหม
สารอะไรล่ะ
เนี่ย สารเนี่ย
ไหนตรงไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม้ไม้เนี่ย
เออ น่าจะเป็นสาร
อือหือ
โอเค
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
โอ้ มันมีครับ โอ้ ตรงนี้จะเป็น เป็นการคราฟของนะฮะ
นี่นะ
ตอนนี้ผมสามารถคราฟ
ครับ
อ่าค้อนหินนะฮะ
ค้อน
ได้แล้ว
ค้อนหินแล้วก็คบเพลิงแล้วก็
โอเคคราฟค้อนหิน โอ้ ได้มาแล้วฮะ
ไม้หน้าสาม
นี่เลยทุกคน อุ้ยอุ้ยโทษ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 
ลืมฟัน
sorry
sorry
ซอดวง ซอดวง
sorry เฮ้ยเนี่ยสาร เจอสารครับทุกคน
เนี่ยมีสารทุบสารได้ไหม
ทุบสาร
<laughs>
ทุบสารไม่ได้เดี๋ยวบาป
ทุบไม่ได้นะ เออ ไม่ได้ บับ
บาป บาปทุบตายปั๊บ
โอ้ย
นี่มันหยิบได้ไม่ใช่เหรอ
ผมผมได้เนื้ออะไรมาหรือเปล่า
อ๋อเนื้อซอมบี้
ไม่มี ไม่มี
อ๋อไม่ใช่ บโอ้ หนังหมีอะ
ทุบโต๊ะได้ไหม
หนัง หนัง
<laughs>
ทุบไม่ได้
โอ้ย
เนี่ยหนังหมีเนี่ย
ผมอยากได้เสื้อมากตอนนี้มันคราฟเสื้อได้ไหม
หนังหมีเนี่ย
มันมีคู่หูด้วยทุกคน
โอ้โห
แคมป์
ไปแคมป์
มีเพื่อน
เพื่อน
อ๋อ skill การต่อสู้
คือการต่อสู้จาก
พอ อันนี้ผมต้อง ทำเลเวลก่อนนะ โอเค นั้นผมว่าผมออกไป
ด้วยการเดี๋ยวก่อนนะ
หาข้างนอกดีกว่าครับทุกคน
เดี๋ยวก่อนนะชอบปะเนี่ยชอบปะ
เฮ้ย ซอมบี้ ซอมบี้
ชอบปะ
ซอมบี้
ชอบชอบ
ซอมบี้ ซอมบี
ฟันฟันมัน้
เอาดี
ตัดต้นไม้
ตายซอมบี้
ตัด ตัดตัดต้นกล้วย
อ๋อ มีต้นกล้วย
ตัดตัดต้นกล้วย พากล้วยกิน
เปลี่ยนเป็นขวานดีกว่าครับทุกคน
เป็นขวานขวานง่ายกว่า
ฉันต้องการขวานขวานทำยังไง
เป็นขวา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 น
ทำไมมันกดใช้ขวานไม่ได้ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวก่อนนะ
อ๋อ
ไม่ขวานไม่ได้อะ ไปไปทางนั้น
โอเค
ไป
สำรวจอุ้ยซอมบี้เยอะมากเอาดิ
เออ
เอาดิเอาดิ
ก็แค่ตัวเดียวเอง
ของไป
ตัวเดียวเอง
นี่มันเป็น
เฮ้ย
ซอมบี้ยังอยู่หรือเปล่า
กดตรงนี้ กดตรงนี้
<coughs>
กดตรงนี้เสื้ออ๋อได้เสื้อ
อุ้ยได้เสื้อแล้วทุกคน ได้เสื้อแล้วนะฮะ
อ๋อ
น่าจะแบบได้เสื้อจากพวกซอมบี้การฆ่าซอมบี้ด้วย
โอ้โห
สามารถคราฟเสื้อได้
นัด อุ้ย เก็บเก็บ เก็บกล้วย
ก้อนหิน
กล้วยก็มีนะ เออ
ก้อนหินนี่เอาไว้ทำอะไรผมไม่แน่ใจ
อ๋อทำขวานไง
อืม
ทำขวานไง
โอเค
โอเค
ตอนนี้ผมเดินออกหาสำรวจดีกว่านะฮะตรงนี้มีกระเป๋าด้วย
มีกระเป๋า ภาษาเกือกเย้
เดี๋ยวเปิดดูข้างในดิอุ้ยมีเชือก
อู้ ของดี ของดี
เก็บให้หมดเลย
ของดี
โอเค
นี่ นี่ ของเขาโคตรดี
มันให้ผมคราฟอีกนะเป็นกางเกง
กางเกง
เฮ้ยผมได้กางเกงแล้วโอ้ยชุดอย่างเท่เลยฮะ
กางเกงซอมบี้
ชุดอย่างเท่เลยเฮ้ยมีกล้วยกล้วยกล้วย
กล้วยกล้วย กล้วย
กล้วย
เก็บอีก
ไอ้กระเป๋านี้มันยังได้อีกไหมหมดแล้วนี่ โอเคเดี๋ยวผมไปดูอย่างอื่นนะฮะ
โอเค เฮ้ย
เอามาให้ผมคราฟอีก กางเกงอีกตัวเหรอ อ๋ออัปเดตกางเกงโอ้ได้มาแล้ว
อ่า
นี่
เพิ่มความทนทาน
เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้อุ้ยอุ้ย
มันลุกขึ้นมาบอส
อุ้ยไอ้ซอมไอ้ซอมบี้
บอส
ไอ้ซอมบี้ ไอ้ซอมบี้
บอส มันคือบอส
ไอ้ซอมบี้ได้แล้วฮะโอ้ยผมได้น้ำแดงด้วยเอ้ยใช่น้ำแดงน้ำแข็งสตรอเบอรี่ผมกินก่อนนะ โอ้ย
อ๋อ
รักษาแผลก่อนนะตอนนี้ บาดเจ็บบาดเจ็บด้วย
ลัน
โอเค ต้องเก็บดู
น้ำโลหิต
นี่มันก็เป็นซอมบี้นะฮะ
น้ำโลหิตไง
ไอเนี่ยแต่มันยังไม่ตื่น เนี่ย ตีไม่ได้โอเคมันไม่ตื่นก็อย่าไปยุ่งมันฮะ นี่เป็นตัวอ๋อเหมือนประมาณว่าถ้าแบบตอนกลางวันก็คือพวกซอมบี้มันเหมือนกับว่าไม่ค่อยมีฤทธิ์เท่าไหร่
ใช่
โอเคเดี๋ยวผมเดินออกสำรวจดีกว่าฮะ
นี่นะ นี่ กลางคืนปุ๊บตายปั๊บ
ตัวนี้ยังออกไม่ได้
สำรวจ
เดี๋ยวผมสำรวจพื้นที่ก่อนดีกว่า
จะเดี๋ยวก่อนนะ
มีลายเข้า
มีสิ่งแปลกๆ
เก็บก้อนหินก่อน
เก็บก้อนหิน ลึก
เอาทางนี้
อ๋อทำขวาน
ออกไม่ได้ เข้าในบ้านเดี๋ยวสำรวจในบ้านก่อนแล้วกันนะ มีอะไรบ้าง
อู้
นี่เวียน วนเวียน
จะแผงฤทธิ์ได้ จะตาย
ก็จะแบบล้อมรั้วไปหมดนะฮะ ผมออกไม่ได้ด้วย
มันออกไม่ได้แล้วมันออกได้แค่ทางเดียว
เดี๋ยวผมสำ
อ๋อสองทางนี่หว่า
สำรวจดูสำรวจดู
ตรวจ ตำรวจ
อ๋อ อันนี้ตรงจุดที่ผม
อ๋อ
มาตกนะฮะ โอเค เก็บของดูนี่มีอะไรบ้าง
หมดแล้ว
เปิดกระเป๋าดู โอ้ย
แบนเดด
มันเด็ด
โคตรเยอะเลยเนาะ
เก็บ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 
นี่ นี่
โอเคครับ
โคตรเยอะเลยแบนเดด
เดี๋ยวงอนเลย ชอบประยุทธ์ไหม
เกลียด
<laughs> ทำไมถึงเกลียดประยุทธ์อ่ะ
เพราะมันโง่
เหรอ
<laughs> ใช่
อยากหลับ <laughs> โอเค ผมไปคุยกับเธอดีกว่าฮะ เธอจะให้ผมทำอะไรบ้าง
ทุกคนครับทุกคนไปคุยเลยครับ คุณคุณผู้หญิงครับคุยเลยครับ
อ๋อ ต้องการสร้างแคมป์ให้แข็งแกร่งกว่านี้นะฮะ
โอเคสร้างแคมป์แข็งแกร่ง
โอเค มีการคราฟอีกอย่างหนึ่ง
มันแข็งแกร่งเลยนะ
นี่เลย คราฟขวาน
ผู้เอาชีวิตรอดครับขวาน pickaxe นี่
ได้มาแล้วฮะ
pickaxe pickaxe เนี่ย pickaxe
ครับ โอเค
pickaxe
ตัดต้นไม้นะครับ
นำไปทางไหนวะเนี่ย
มันบอกให้ผมตัดต้นไม้เพื่อรวบรวม อ่า ไม้ป่า อีกสามแปด โอเค ตอนนี้ผมได้สามแล้วนะ อีกแปด
เออ
ตัด
เออ
มันมีแต่ต้นกล้วย
เออ อุ้ย
อืม ได้แล้ว
เออ ได้กล้วย
ได้หกแล้วนะครับ
ได้
ตัดอีก
กล้วยไหมอ่ะ
เฮ้ยซอมบี้ ซอมบี้ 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 ซอมบี้
ฮะ มันได้กล้วยไหมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซอมบี้ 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 เดี๋ยว ซอมบี้ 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 เดี๋ยว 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 ค้าง ค้าง ค้าง
ค้าง
ซอมบี้ ไอ้ ไอ้ ไอ้ซอมบ้า โอ้ย เกือบตาย
นี่
รักษาแผลก่อน
นี่ เออมัน ดับกล้วยไหมอ่ะ
อืม
ฮะ ดับกล้วยไหม
อืม เออ ได้
โอเค
โอเค สร้างโต๊ะครับโต๊ะ
เด็กกล้วย
อันไหนครับโต๊ะ
เอ๊ะ คนนี้ไงโต๊ะ เนี่ย เดินเดิน
ไปหาอีกนะฮะ
เดินไปด้านหน้า
วางกระเป๋าหวาย
เขาบอกให้เดินไปด้านหลัง
เฮ้ยมีมี มีอีก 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 มีอีกเอ้ย
อีกฆ่ามันทำไมไม่ฆ่ามัน
ก็
เออ
มาดิครับ
มาดิครับไอ้ขี้กาก
ก็ มาดิครับ เป็นไงล่ะพี่กา อุ้ย
เลือดเลือดลดปุ๊บก็ กินกล้วย เพื่อเพิ่มเลือด
อืม
แบนเดดก็เพิ่มเลือด
ตัดให้หมดนะฮะ
แต่ที่หมดเออ
ตัดไม่ให้เหลือ ตัดอย่าให้เหลือ
ได้กล้วยโคตรเยอะ
ตัดอย่าให้เหลือ
ได้กล้วยโคตรเยอะ
อือหือตัดไป
ต้นมะพร้าวนี่มันแข็งมาก
ได้เลยอ่ะ
กินไปอีก
นี่ก็ตัดอีก ตัดไป
เออ
ตัดดิ
เออ
ตัด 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 ไม่ใช่ตี
ก็ เออ
ได้มาเยอะเลยฮะ
เอาอีกเอาอีก
ครับโต๊ะแคมป์
อุ้ยไปก่อนนะ เท่าไหร่เลยวะเนี่ย
สิ่งปลูกสร้าง
What
นี่หรือเปล่าโต๊ะ
hell What the hell ก่อนนะ กิ่งไม้ครับโต๊ะอ๋อโต๊ะครับ โต๊ะครับใช่ไหม
ต้องใช้ไม้อีก โอ้โหไม้อีกเยอะเลย
โอ้ ไม้มหาศาล จะสร้างโต๊ะครับแล้ว
ไม้น่าจะจากต้นมะพร้าวเนี่ยนะครับผมว่า
ตัด ใช่ครับตัว เพราะมันหนา เดแถมได้เยอะด้วย
อืม อืม ตัดมันได้ต้นใหญ่นี่ตัดได้ไหม
ตัดไม่ได้
ไม่ได้ ตัดเกลี้ยงเลย
โอ้ย
ทีนี้
ไม่มีที่ตัด
ไม่เหลือ
ตรงนี้มันตัดไม่ได้อ๋อ เนี่ย มันตัดได้ไหม
โอเคกลับดีกว่า ตอนนี้รองเท้าหายนะฮะ
กลับไปตัดสิ อะ เลย
เออรองเท้าหายแล้วตอนนี้
โอ้โห จะ
มันต้องไปที่โต๊ะคราฟอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้มันคือ ยัง มันคืออะไรมันแกะ ฮะ ฮะ เมื่อกี้มันคืออะไร มันเดี๋ยวก่อนนะ อ่าได้เวลาการ รับไอ้นี่เออ
อืมได้มาแล้วทุกคนนี่ไง ผมจะต้องเอาไปวางตรงไหนดีเอเอเอ อืมอ่ะไว้ตรง ไว้ตรง ไว้ตรงไหนดีตรงนี้ดีกว่า
สี่
แบบนี้ไหมโอเค ได้ไหมอ่ะ ไม่ได้วางไม่ได้ทำไมวางไม่ได้
เนี่ยสีเขียวเนี่ยแหละ
อ๋อผมต้องวางตรงนี้ <coughs> ได้แล้ว อู้
เนี่ยมันคืออะไรเนี่ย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  ฮะ ฮะ ชอบปะ
ครับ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 
ชอบ ชอบปะ ฮะ โอเค ตืดตืดตืด
ครับไปอีกครับ
ครับครับ ครับครับครับ
ผมต้องครับไม้กระดานนะฮะ พอไหมเนี่ย
โอ้ยเรียนเหรอ
แปดนะครับอีก
แปด
เจ็ดแปดเค
เจ็ดแปดสี่
ครบยัง
อืมน่าจะครบแล้ว
ผมตัดมาได้เยอะอยู่
กล้วย
โอ้ยหิว
กล้วย
หิวก็กิน
เออ
กล้วยก็แดกไป
กล้วย เด็กเด็กกล้วย
โอเค กางเกงตัวนี้ผมว่าน่าจะแบบสวยกว่าไหมอะ ติดตั้ง ยังไงเท่กว่าเยอะ
ใช่ เลือด เลือดอ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ย เขาบอกให้ครับ
ครับผลิตเลยฮะ
ผลิต
ชุบ
ไม้อะ เหรอ
ใช่แล้ว
โอเค สร้างไม้ผลิตไม้
จัดไป
ด้วยการ ผ่าไม้มาผ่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 าแล้วก็ผ่าผ่าผ่าอีกที มันก็จะได้เป็น
สร้างไปอีก ไม่พอแล้วฮะ ผมจะต้องไป
หาไม้
หาไม้อีก โอเค
หาไม้อีกมหาศาลบาตไทย
ในกระเป๋า
ด้านล่างอ่ะเพียบเลย
ค้อนซ่อมแซมก่อนนะฮะ ซ่อมแซมค้อนก่อน
ด้านล่างอ่ะเพียบเลย
ได้มาแล้ว
เพียบเลยนะ นะ
ใช่
ด้านล่างเต็ม
อุ้ย ตีไปสักทีหนึ่ง
ด้านบนโคตรน้อย ด้านบนอันตรายแต่ด้านล่าง
อัปเกรดด้วย บอกให้ผมอัปเกรดด้วย
อัพเกรดติ้ง
รู้ รู้จักคำว่าอัปเกรดไหม
รู้จัก
คืออะไรอัปเกรด
ก็คือ
หืม
การทำให้มันดีขึ้น
ใช่เหรอ
ฮะ
ใช่เหรอ
เอาก็ใช่ไง
<laughs> อ๋อ แผนที่
ก่อนนะ
ตอนนี้จุดที่ผมอยู่ก็คือตรงนี้นะทุกคน โอเค
เดี๋ยวก่อนนะมันอะไร
โอเคฮะ นี่ก็คือเป็นเกมที่เพิ่งเล่นนะฮะ หัดเล่น ถ้าใครชอบนะครับ ก็พิมพ์มาบอกว่าให้เล่นต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นต่อให้ทุกคนได้ดูกัน เอาเป็นว่า อี พี นี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ตายเสียไอ้ซอมบี้
บาย
อืม ตายเสียนะฮะ ก็
บายบายครับทุกคน
นะ เพิ่งไปเจอ
บาย บายบาย
จัดการซอมบี้ก่อน เดี๋ยวค่อยลา อืม มาดิ เอ้ย ตายแล้วนะฮะ โอเค เก็บของ
บายบายครับทุกคน
โอเค ชอบประยุทธ์ไหม
เกลียด
ทำไมถึงเกลียด
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน
ทำไมถึงเกลียดประยุทธ์
เดี๋ยวก่อนเงียบก่อน
บอกบอกมาดิ
ทุกคนครับ
หืม
ทุกท่านครับ
ว่า
เออ
ว่า
ถ้าใครเกลียดประยุทธ์ดูได้
แล้วถ้าใครรักอ่ะ
ก็
ไม่ให้ดู
ห้าม
ห้ามดู
ห้ามดู
อ๋อ
ดูปุ๊บจะจับทันที
<laughs> โอเค บอกกดฝากกด subscribe ก่อน บอกทุกคน กด subscribe กดติดตามด้วยอ่ะ
กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับผม
ช่อง yib worawat
ช่อง yib worawat ทุกคนต้องรู้จักทุกคนต้องกดไลค์ ไม่อย่างนั้นตาย
<laughs> โอเค ลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
<laughs>
ถ้าไม่อย่างนั้น ฉันจะถือปืนไปยิง